ว้าวสาว นี่ครับ เดินอย่างกับนางแบบเลยอ่ะ วันนี้ผลเท่าไหร่ครับพี่ เท่าไหร่เอ่ย 2-1นะครับ โอเค BG ขอชนะ ขอเสมอไม่ได้ครับ อ๋อได้ครับ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อโฟกัสค่ะ
ครับ อยากได้ลายเซ็นใครเป็นพิเศษวะเนี่ย
โอ้นั่งไปเจอพี่ซานเมื่อวานแล้วกับพี่ตาม
อ๋อ
เจอกันแล้วค่ะเจอหลายคน
แฟนมันธุ์แท้ แล้วเราครับติดเพื่อนมาเชียร์
อันนี้มาจาก
อ๋อ แต่ก็ขอนแก่น โอเคครับ ไปไหมครับ น้องนาย ทำไมครับ ตอนนี้เป็นอะไรเอ่ย ว้ายแบตหมดโต เนี่ยเป็นสโมสรเดียวแล้วเห็นไหม หน้าประธานสโมสร เช้าวันเสาร์ครับ นี่ครับ ก่อนไปดูขอนแก่น นี่สภาพสนามครับเช้า เป็นไงครับ นี่อัศจรรย์เลยอัศจรรย์ใหม่ นี่ครับ รถกำลังตัดหญ้าอยู่เลยครับ นี่คือภาพบรรยากาศวันเสาร์ครับ ที่ 16 เป็นไงครับอัศจรรย์ใหม่ นี่ข้างหลังผมเลย นี่ครับ สวยงาม เดี๋ยวรอเลส2นะครับ โอเค ผมก่อนไป2ขอนแก่นผมพาเข้ามาชมครับ โอเคไป วันนี้พี่ป่าธงพี่เชไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ข้างหลังมีอยู่3คนในข้างหลัง
อ้าวทำไมอันนี้จัดเต็มเลย กี่แต้มครับ โอ้โห เห็นนิ้วแล้ว
3 แต้มดิ
กี่แต้มครับ 2-0 โอเค เจอกันบายลุย โอเคครับ แล้วก็บอกครับ นี่ครับ แวะ ว่าไงจ๊ะ แน่นอนมากเลย แต่งตัวน่ารักเชียว อันนี้เรามาซื้ออะไรนะครับ บ้าบิ่น
บ้าบินครับ
บ้าบิ่น อร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับสีขาวเราแนะนำ
แนะนำนะครับ ร้านบ้าบิ่นหน่อยครับ
ร้านบ้าบินจ้า
ปตทอะไรครับ
ปตทสุทรงเกียรติค่ะ
เรือ เฮ้ยบ้าบิ่งไฮโซอ่ะเนี่ย เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าบ้าบิ่งไฮโซ
ยังอยู่สระบุรีอยู่เลยอ่ะ
ใช่ใช่ไม่ไปไหนหรอกนี่ครับแนะนำครับ
ถึงขอนแก่น
แถมนะ
โอ้แม่ค้าใจดีด้วยขอบคุณครับ เนี่ยเดี๋ยวพี่เชนจับซาลาเปาใช่ครับ ขอบคุณครับที่เลี้ยง
สบาย
สบายมาก
ที่จังหวัดเอาพอดี
เอาสาว นี่ครับ เดินอย่างกับนางแบบเลยอ่ะ เฮียมีอาหารกลางวันให้กินด้วยทำไมผมไม่มีอ่ะ
หนูรวยอ่ะป้า
น่ารักมากเลยเนี่ยให้อะไรอ่ะโห หมดไหม
หมดครับ
รับซาลาเปาขนมปีจีบเพิ่มไหมคะ
อิ่มนะครับ
อิ่มแล้วค่ะ เนี่ยเดี๋ยวพี่มากินหนังฝาทงกินเนื้อ มา3 คันรถครับใช่ปะ3 คันรถพนักงาน1 คันรถเนาะของแฟนบอล2นะ อันนี้เดี๋ยวเราอันนี้วัดอะไรครับ
พระธาตุ แก่นนคร
หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ เราจะมีบอกเนี่ยวัดหนองแวงอ่ะ ใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูบอลต่อนะอันนี้แวะมา
สักการะขอพรขอสามแต้ม
โอเคครับนี่ครับ เดนิสผมขึ้นไปแล้วนะแต่ปีนี้ผมไม่ขึ้นละข้างบนอ่ะ
ปีที่แล้วเธอขึ้นแล้วเหรอ
โอ้โห ถามเลยว่ากี่ครั้ง <laughs> นั่นนี่ในไดโนเสาร์ นั่นแน่ดีนะจะพามาดูไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับป๋านี่ไดโนเสาร์ ซุปตามาแล้วครับซุปตา นี่แน่นอนเลย นี่ครับแฟนบอล เจ้าไดโนเสาร์ นี่ลูกไดโนเสาร์อ่ะเนี่ย นะครับลงแล้วครับ นี่บรรยากาศครับสนาม นี่ครับมาติดธงกองโอเค จัดไปครับน้องๆขอเสียงหน่อย ครับพี่ เนี่ยเป็นสโมสรเดียวเลยไหม หน้าประธานสโมสร ชูแล้วกี่ลูกเหมือนเดิม
3-0
นะ อ้าวทำไมหน้าแต่จ่อยพ่อดัว
งอนแล้วงอน
ครับ อ่ะมาเลยก็เจอที่นี่ก็เจอ
ที่บ้านเราอีกแล้ว
ที่นี่บ้านเราพี่ไปไหนก็บอกว่าที่นี่บ้านเราตลอดโอเคครับพี่อร่อยไหม
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่เคยหยุดเลย
อะไรอ่ะ ครับพี่กินอะไรอ่ะ ข้าวจี่ เรามาอีสานนะเอ้ยอีสานก็กินเนาะข้าวจี่ ใช่ไหมครับ อันนี้ร้านอะไรครับ
อันนี้หน่อยดูตามป้าย
อ๋อยายหน่อยนะครับ นี่ตามป้ายเลยร้านยายหน่อย นี่ครับยายหน่อยอันนี้ยายหน่อยเลยใช่ป่ะครับ อร่อยแน่นอน สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเบียร์ชื่อบูมชื่อเบลครับ
อ๋อครับแล้วว่า อันนี้พี่เป็นแฟนขอนแก่น
ครับผม
กี่ปีแล้วครับหรือว่าตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับ
ก็อันนี้ก็ต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้เนาะ แล้วว่าวันนี้ผลเท่าไหร่ครับพี่
น่าจะชนะ
เท่าไหร่เอ่ย
2-1นะลุงเนาะ
2-1นะครับโอเค BG ขอชนะขอเสมอไม่ได้ครับ
<laughs> ขอเถอะอยู่ที่3
อ๋อได้ครับโอเคพี่ยังไงเดี๋ยวเชียร์กันนะ
ครับผม
ยังไงก็มิตรภาพของฟุตบอลโอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ ใส่เสื้อสวยนะ น่ารักอะไม่เหมือนใครเลยเสื้อ ฮะ ไม่เป็นไร หิวเหรอ สวัสดีครับเจ๊น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ว้าวเจอกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเร็วแนะนำตัวหน่อย
ชื่อโฟกัสค่ะ
ครับอันนี้เชียร์บีจีมากี่ปีครับไม่รวมทำงานนะ
เรียนตั้งแต่ป.1 เพราะว่าเรียนวัดเขียน
แล้วตอนนี้
ป.1 ตอนนี้ป.2 แล้ว
เราอยู่ป.2 แล้วใช่ป่ะ
ใช่ตอนนี้อยู่ป.2 ป.2
แล้วว่าวันนี้ผลจะเป็นยังไงอ่ะ
3-1
ขอให้เป็นเช่นนั้น ใช่ป่ะ แน่นอน
เหมือนกันไหม
ก็เหมือนนะไม่แบ่งโห
ส้มตำขอบอก
เจนิสเฮฮาปาร์ตี้ครับได้กลับมา ถิ่นกำเนิดเลยใช่ไหมพี่
บ้านเกิดบ้าน
เจ๊เป็นคนที่นี่เลยเนาะ
เป็นคนจังหวัดขอนแก่นโดยแท้จริงลูกอีสานลูกข้าวเหนียว100%ตอนที่เราจอดรถ
อำเภออะไรครับเจ๊ได้เป็นคนอำเภออะไร
บ้านเกิดพ่ออันนี้คือพ่อกับแม่นะคะ
ครับสวัสดีครับ
บ้านเกิดพ่อกับแม่จริงอำเภอบ้านแฮด จริงอำเภอบ้านแฮดบ้านไผ่บ้านไผ่
อ๋อแล้วก็ทำไมถึงไปอยู่ปทุมได้อะเจ๊
มาอยู่ปทุมได้ก็คือ
ไป
เอา
เอ้า ทำไมไปอยู่ปทุมได้ครับ เจ๊ทำไมไปอยู่ปทุมได้อะครับ
ก็คือหลงไหลในบุรุษชายคนหนึ่ง
นั่นแน่
ที่นามว่าสมบัติ เขาเข้าหนูตามผัวไปไม่ใช่
โอเคครับรู้เรื่อง
ก็คือเรามีหน้าที่การงานอยู่ที่นู่นนะคะ
อ๋อได้ครับขอบคุณครับเจ๊ขอบคุณครับนี่ครับการนำครับพี่เจ
มาแซ่บกันนะคะ
แน่นอนว่า
ที่ไหนขอนแก่นที่นี่ที่ไหนขอนแก่นไปกันแล้ว
ที่แรกเลยที่เจ๊บอกว่าที่นี่ที่ไหนขอนแก่นทุกทีจะบอกที่นี่ไหน BG เป็นที่แรกเลยที่เจ๊บอกว่าขอนแก่น ทีมเย้าครับ ว้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อเจนนี่ค่ะ
ชื่ออะไรครับ อะไรนะครับ
ไอค่ะ
ไอครับชื่ออะไรครับ ครับอันนี้เชียร์กันมานานยังครับขอนแก่นนะครับ
2จะเข้า3 ปีแล้วค่ะ
อ่ะฮะ เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นคนขอนแก่นเลยปะ
คนขอนแก่นค่ะ
แล้วว่าวันนี้ผลจะเป็นไงครับ
คิดว่าเสมอ
เฮ้ยอันนี้ชอบใครเป็นพิเศษป่ะของบีจีนั่นน่ะว่าแล้ว
อีสาน
แล้วเราอะครับ
จองอันซอก็ได้ค่ะจองอันซออยู่ขอนแก่น
อ้าวเหรอขอนแก่นเท่าไหร่ดีของเราอะ
ชนะเท่าไหร่ชนะเท่าไหร่
ชนะเท่าไหร่ที่เราบอกกี่เนี้ย
กี่แต้ม3ไปเลย3ก็ได้ค่ะ
3-0เลยเหรอ
ไม่ 3-3
3-3โอ้แน่นอนอ่ะแล้วเราอะครับ แอบปัจจัยให้บีจีป่ะ ชอบเจป่ะหรือสาระอยู่เย็น
95
อะไรนะ
เต็มถังค่ะ
โอเคครับโอเคเดี๋ยวยังไงขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับแล้ว ยังไงก็ไป อยากได้ลายเซ็นใครเป็นพิเศษวะเนี่ย
หนูไปเจออีสานเมื่อวานแล้วกับพี่ตัง
อ๋อ
เจอแล้วค่ะเจอแล้ว
แฟนมันแท้แล้วเราครับติดเพื่อนมาเชียร์
อันนี้มาจากกาฬสินธุ์
อ๋อแต่ก็ขอนแก่น โอเคครับขอบคุณมากเลยครับน้องๆครับสวัสดีครับ
ดีครับ
วันนั้นได้ของรางวัลไปอ่ะ
ขอบคุณครับ
ได้รับแล้วเนอะ
ได้รับแล้วครับ
อ่ะแล้ววันนี้มาใครอ่ะพี่
ขับรถมาเองจากมหาสารคาม
มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียว
โอ้ใจรักกันอย่างเงี้ยแหละ
เราเต็มที่อยู่แล้ว
เดี๋ยวไปเชียร์ด้วยกัน
3 แต้ม
โอเค เจอบนสนาม สวัสดีครับพี่
ครับผม
อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อมอนครับ
แล้วอีกคนนึงครับพี่ชื่ออะไรครับ
ท่านแสบ
แล้วพี่อะครับ
ตั้มครับ
วันนี้ว่าผลจะเท่าไหร่ดีครับพี่ทีนี้ผมได้ยินแล้วนะ
2-0นี่พี่คนนี้ก็บอก
ใครบอกนะครับ วันนี้ 2-0 นะครับ
ครับผม
ครับ หวานเจี๊ยบ โอเคครับพี่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ไม่มีใครโกนเลยแน่นอนวันนี้
จริงเหรอครับ
ครับผม
แล้วพี่อะแต่พี่เขาบอกนะ 2-0 เนี่ยผมได้ยินโอเคพี่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะโอเคครับพี่ขอบคุณครับครับสวัสดีครับปิดร้านอีกแล้วนี่พี่เด่นครับไม่ขายข้าวมันไก่เลยนะโดดอีกแล้ว อันนี้ชื่ออะไรนะครับคุณแม่
แม่ตาลค่ะ
แม่ตาลแล้วเนี่ยครับ
พร้อมครับ
พร้อม
ชื่ออะไรลูก น้องพี
น้องพีอันนี้เชียร์นานยังครับเชียร์มาเชียร์ขอนแก่นนะครับหลายปียัง
หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีแล้วนี่ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้เลยเนี่ยดูใส่เสื้อหมดทุกคนเลย ครับแล้วว่าผลจะเป็นยังไงครับ
ผลยังไงลูก
ผลยังไงเอ่ย
เสมอ
เสมอ
น้องพี่ว่ายังไงขอนแก่นชนะ
นี่ขอนแก่นชนะแล้วคุณแม่ครับ
ว่าบีจี
แม่เชียร์เจหรือเปล่าเนี่ยหรือสารัต
เชียร์เจค่ะ
นั่นไงแล้วลูกๆโอเค ลูกๆเชียร์ใครครับ สารัตเชียร์อะไรเชียร์ใครครับ
เจชนาทิพย์
น่ะเอ็นมาแต่เด็กๆเยอะนะครับเหมือนประมาณว่ามารอดูโอเคครับมาดูทีมชาตินะครับโอเคขอบคุณมากเลยครับครับสวัสดีครับ นี่แฟนบอลเหรอครับ ได้มาเลยไม่ไป
โอ้โหโคตรเสียดายเลยพี่ อยากไปมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกทีครับพี่
กูเกียรติครับกูเกียรติ
วันนี้ว่าผลจะเป็นยังไงครับ
ก็ เราก็น่าชนะแหละแต่ว่าชนะแบบใสๆตัวไม่เจ็บเดินทางปลอดภัยกลับบ้าน
ใช่พูดได้ดีนะหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
กระต่ายไม่กลัวงูใช่ไหมครับ
ไม่ต้องโกนด้วย
โอเคครับแล้วพี่ครับ ว่าผลเป็นไงครับ
ก็ชนะแหละ
ชนะนะไม่ต้องมาก็ได้ใช่ไหมครับตรงนี้ครับตรงนี้แวบแวบไปปั๊บ โอเคครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวอีกทีเร็ว
ปนานา
ครับแล้วว่าวันนี้ผลจะยังไงครับมา
3 แต้ม
ไม่มีสกอร์
ไม่มีสกอร์ no score เดี๋ยว no บอกกันนะ no บอกผลแล้วแม่ครับว่าเท่าไหร่
5-2
5-2ทำไมยิงกันถล่มทลายกัน
เราดีอ่ะ
แน่นอนโอเคเดี๋ยวเราไปเชียร์ด้วยกันเนาะโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับนี่ภาพบรรยากาศครับ นักเตะก็ลงมาซ้อมวอร์มครับก่อน จะลงเตะ
3 แต้มครับ
อันนี้บรรยากาศวันนี้ฝั่งกองเชียร์เราครับนี่ครับ อันนู้นก็ฝั่ง กองเชียร์เจ้าบ้านครับขอนแก่นอยู่ นักเตะก็ยังเตะอยู่ครับ วันนี้ผมพามาสนามขอนแก่นใช่ป่ะ อันนี้ก็บีจีครับบุกมาเยือนขอนแก่น อันนี้ขอนแก่นอยู่นะขอนแก่นยูไนเต็ดครับ นี่ในบ้านขอนแก่นนี่ครับนี่คือภาพบรรยากาศ ฝั่งที่เราอยู่ก็คือกองเชียร์เราครับ แฟนบอลก็กำลังร้องรำทำเพลงครับฝั่งนู้นก็ ขอนแก่นเลยเป็นไงครับเนี่ยบรรยากาศ เดี๋ยวรอสักพักครับเดี๋ยวอีกประมาณ10 นาทีก็จะ นี่ด้านนอกครับสนามครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อโตโต้ครับ
ชื่ออะไรครับ
น้องคิมคิมครับ
อ๋อวันนี้มาเป็นครอบครัวเลยนะครับ
ครับ
ครับอ่ะแล้วว่าวันนี้ผลจะเป็นยังไงครับ ดูแลว
ผมคิดว่าบีจีน่าจะชนะ 3-0
ต้องมีชอบใครเป็นพิเศษแน่เลย
จริงๆชอบเจชนาธิปกับธีรศิลป์ครับ
แต่เจไม่ได้มาเนาะ
เจน่าจะยังเจ็บอยู่
ใช่แต่ธีรศิลป์เนี่ยครับถ้าเกิดมีเสื้อมีลายเซ็นต้องเก็บแล้วนะครับ เพราะว่าอนาคตใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเรา
แต่ที่ว่าที่สำคัญคือแฟนเขาเป็นแฟนคลับของพี่ตัง
เอาจริงเหรอครับสาระอยู่เย็นโอเคที่จริงอ่ะแม่เขาจะตามมาดูบ่อยนะครับ
จริง ใช่
แม่สารัตกับแม่ มุ้ยอะครับ มาดูบ่อย แต่วันนี้ไม่มา
วันนี้ไม่มา
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันด้วยกันนะครับโอเคครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
We come to cheer ปทุมธานี
กองเชียร์ขอนแก่นครับ
มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยโสดกันเด้อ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  With for me with for me BGPU nobody but you.
เข้าแล้วครับ เข้าแล้วครับบีจีนำ1-0 เอ้ยโย We are BG นี่ก็อยู่ในสนามขอนแก่นครับ ตอนนี้ก็นำไปแล้ว1-0ใครยิงอ่ะใครยิงใครยิงกินนี้ใครยิงอ่ะ เบอร์13เบอร์13ครับ ใครนะเบอร์13โอเคเรานำไปแล้ว1-0ครับ เป็นไงบ้างพี่แชร์บรรยากาศ โอเคเลยปะ
เยอะมากเลยไอ้หลู
ไม่เข้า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  ไม่เข้าไม่เข้าไม่
โดนไหมโดนไหมมีสิทธิ์โดนไหม บวกกันแต่ไม่โดนบอลไปโดนขา มาบวกมาบวกไม่เป็นไร น่าจะโดนอ่ะ เหี้ยที่ของเรามึงไม่
เอาล่ะล่ะ หมดแล้วครับพักครึ่งครับ พักครึ่งเราก็นำอยู่1-0ไปไหมครับน้องนาย
อ้าวช่วยไม่ค่อยไหวแล้วครับ
ทำไมครับตอนนี้เป็นอะไรเอ่ย
แบตจะหมด
ว้ายแบตหมดโต เติมพลังมาแล้วเหรอไหน นั่นน่ะ ขอนแก่นตีเสมอครับ1-1
เราเก็บคลีนชีทไม่ได้ทุกนัด
บายจังนะดูอ่ะ VIP ท่าเดิมเลย ชูมือนะครับชูมือนะครับ
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ขอเพลงเดียวเจ๊ขอเพลงเดียวบีจี We love BG We เชียร์บีจี เรามาเชียร์บีจี เรามาเชียร์บีจี
หมดเวลาการแข่งขันครับ บีจีก็เสมอกับขอนแก่นไป1-1ครับ
แพ้ชนะไม่สำคัญอยู่ที่พวกเรามาร่วมเชียร์ด้วยกัน และมีความรักให้กันเนาะพี่น้อง มาขอบคุณสักคนขอบคุณพี่น้องคนขอนแก่นหน่อยแล้ว เดิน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  เดิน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 
หน่อยนะครับ โอเคครับ ได้เราพบกันใหม่ครับ อันนี้นักเตะขอนแก่นครับ นักเตะขอนแก่นเดินมาขอบคุณแฟนบอลบีจีครับ อุ้ย ฮู้ ฮู้ เดี๋ยวว่าเกวอะ ลองเจอลองเจอ เจอ นี่เลยนี่ประธานสโมสรอยู่ที่แขน ใช่ไหมครับ อยู่ที่แขนป่ะครับ อยู่ที่แขนป่ะครับ คนเดียวกันป่ะครับ
คนละคนหรือเปล่า
คนเดียวกันนะครับ คนเดียวกันนะครับ โอเค คนเดียวกัน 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 กลับแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันนัดหน้า ปากหวานนะเราอะ ปากหวานจริงๆนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ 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 มีโอกาสไปโน่นนะครับ ไปคลองสามครับ บ๊ายบายครับ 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 ครับ เก็บอะไรนะ
กระเป๋า
<laughs> แล้วอยู่ไหนอะ ครับ อันนี้ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อเกียรติครับ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ครับ
อันนี้เป็นคนที่ไหนครับขอนแก่นเลยปะ อ้าวแล้วทำไมถึงเชียร์บีจีอะครับ
รักค่ะ
ฮะ
รักค่ะ
รักใครครับ
รักทุกคนเลยค่ะในบีจี
อันนี้ชอบใครเป็นพิเศษเหรอครับ อันนี้ธีรศิลป์นะครับ แล้วพี่อะครับ ชนาธิปเราอะครับ อะไรนะพี่ว่าอะไรนะ อ๋อวันนี้เลย เขาไม่มาเนาะเลยไม่ได้นะถ้ามีโอกาสไปเชียร์ที่บีจีนะครับแล้วจะบอกว่าสนามบีจี โอเคมาก โอเคเอาแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันที่บีจีนะครับโอเคครับครับสวัสดีครับอันนี้นักเตะขอนแก่นครับ กำลัง ขอบคุณกองเชียร์อยู่แล้วกองเชียร์ก็ร้องเพลง ให้นักเตะครับ